สวัสดีค่ะ ถั่วพูนะคะ ติดดอกออกผลแล้วค่ะ ถั่วพูเป็นผักที่อร่อยนะคะ กินสดก็อร่อยค่ะ จะลวกจะนึ่งนะคะ ใส่ในแกงอาหารอีสานนะคะ แกงอ่อมนะคะ อร่อยมากๆเลยค่ะ มีสารอาหารมากมายเลยนะคะ ถั่วพู ทำค้างแบบง่ายๆนะคะ ใช้ไม้ไผ่ค่ะ ปลูกประมาณนะคะ สี่สิบ นะคะ ถึง ห้าสิบ วันนะคะ ตั้งแต่เริ่มปลูกนะคะ ก็จะเริ่มให้ผลผลิตค่ะ สามารถเก็บกินได้เรื่อยๆเลยนะคะ ปลูกถั่วพูไว้กินเองนะคะ ลดค่าใช้จ่ายค่ะ ได้กินผักสดๆที่เราปลูกเองด้วยนะคะ ดอกของถั่วพูนะคะ จะมีสีขาวค่ะ ใบจะมีลักษณะคล้ายๆใบถั่วฝักยาวนะคะ ช่อดอกค่ะ เป็นผักที่อร่อยแล้วก็มีประโยชน์นะคะ ปลูกหนึ่งครั้งนะคะ สามารถเก็บกินได้นานหลายเดือนเลยค่ะ วิธีการดูแลนะคะก็ง่ายๆนะคะ รดน้ำนะคะ วันที่หน้าดินแห้งนะคะ ก่อนปลูกนะคะ หมักดินนะคะ ให้ดินมีอินทรีย์วัตถุนะคะ ด้วยนะคะ ปุ๋ยคอกหรือว่าใบไม้แห้งนะคะ หมักไว้นะคะ ประมาณนะคะ สิบห้า วันขึ้นไปนะคะ นำเมล็ดนะคะ หรือว่าต้นกล้านะคะของถั่วพูค่ะ มาปลูกค่ะ ปลูกลงดินแบบนี้เลยนะคะ พอต้นเริ่มโตนะคะ ยอดเลื้อยนะคะ เราก็นำไม้ไผ่นะคะมาทำค้างค่ะ ความสูงของค้างนะคะ ก็จะอยู่ที่ประมาณ หนึ่งร้อยยี่สิบ เซนติเมตรขึ้นไปนะคะ ถึง สอง เมตรค่ะ ปลูกผักไว้กินเองนะคะ อร่อยแล้วก็มีประโยชน์ค่ะ กินกับอาหารได้หลากหลายเมนูเลยนะคะ ขอบคุณทุกท่านที่รับชมค่ะ สวัสดีค่ะ